สาว ศรัญญาบอนสี สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชม บอนสีที่กำลังจะ เปลี่ยนกระถางนะทุกคน แต่ว่าก็จะมีแบ่งปันด้วยนะคะ ก็คือว่า จะเปลี่ยนกระถางให้เขาอะค่ะพวกเนี้ยเจ้าพวกเนี้ยเขาโตแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนขยับกระถางแล้วเนาะ ก็จะมีปลาบู่ทอง มีปีกกินรี แล้วก็พวก เศรษฐี โอ้ไม่ใช่เพชรพันล้าน เพชรพันล้าน แล้วก็หยาดฝน หลวงลาดแผงนะทุกคน ก็ <coughs> อันนี้มิ่งมเหสีก็มี มิ่งมเหสี ดาวเคียงดิน นกสุดแสวง พร้อมที่จะขยับกระถางแล้ว อันนี้ก็จะไปรวมกอค่ะ ไปทำกอค่ะทุกคน ถ้ามีคนสนใจก็จะแบ่งให้นะคะ ก็คือจะเป็นล้างรากเนาะ แล้วก็ห่อตุ้มให้อะค่ะ ชุดละ100ก็คือว่าจะได้ประมาณ5ต้นนะคะ5ต้นต่อชุดอะค่ะ ก็จะตกต้นละ20ค่ะ สายพันธุ์ก็จะมีพวกหลวงลาด พวกดาวเพียงดิน หยาดฝนจะเยอะหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะหยาดฝน แล้วก็ อันนั้นเพชรพันล้าน อันนี้สหัสเดชะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ พอเปลี่ยนกระถางเสร็จพอแป๊บเดียวก็งามแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าแม่ค้าก็มันก็เยอะเนาะ มัน ไม่มีเวลาค่ะ เนี่ยพอเราเปลี่ยนกระถางแป๊บเดียวมันเป็นกอก็งามแล้ว อันนี้หยาดฝน เราก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหญ่ให้เขาเนาะ เอาไปรวมกระถางกันได้ ถ้าสนใจก็ทักทายมาค่ะ มันจะมีหลายอย่างอยู่ ในตู้นี้ก็จะต้องเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ อันนี้กวนอู จุมพล สอพิญญา พวกนี้ค่ะ จะให้ไปเป็นแบบจะถอดออกกระถางแบบนี้นะคะ ไปแล้วก็ล้างราก อันนี้ก็จะนับเป็น1ค่ะ1อันนี้ก็จะนับเป็น2แบบนี้ค่ะใหญ่เล็กก็ช่างขอให้แต่ถอดออกจากกระถางแล้วก็จะนับเป็นแบบนั้นนะคะ ก็จะได้ประมาณ 4-5 กระถางเนี่ยค่ะ ทุกคน ที่ชุดละ100ค่ะ แล้วก็จะห่อตุ้มส่งนะคะ วิธีส่งจะเป็นการส่งแบบห่อตุ้มเนาะ แต่งามทุกสายพันธุ์ค่ะ เวลาเขากัดสี แต่อันนี้คือเขาจะเล็กเขา ต้องการกระถางแล้วแหละ ทุกคนกระถางใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็จะมีพระพันวษา พระพันวษาทุกคน แล้วก็อันนี้มันจะเป็น อันนี้นะไม่รู้ชื่อเขาเอามาฝากก็เลยผ่าทำจำนวนไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะ เนาะทักทายมาได้ค่ะถ้าสนใจ ก็จะถอดกระถางล้างรากแล้วก็ห่อตุ้มส่งนะคะ รับกี่เซตกี่เซตก็ว่ากันไปเนาะทุกคน ฝากไว้ด้วยจ้า